พี่เจนจ้ะ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีวันทำงาน
มาทำอะไรกันเนี่ย
มาปาร์ตี้ค่ะ
คนเหงาๆเขารวมตัวกันเออใกล้ช่วงเทศกาลเยาวราชแล้วคนเหงาๆก็เลยมารวมตัวกัน
เลอ คนคนเงาเงาอ๋อเอาหัวหมูมารวมกัน
ผัดไม่ใกล้ใกล้วาเลนไทน์แล้วคนโสดก็มารวมกัน
อ๋อวาเลนไทน์ใช่ไหม
ผัดหมี่เจ
อ้าวยังไม่ตรุษจีนเลยทำไมใส่สีแดงเอ๊ะ
ป้าเอาถ้วยมา
เสื้อซ้ำเมื่อวาน
ป้าเจนเอาถ้วย ไม่ได้ซักใส่ได้ทุกวัน
ไม่ได้สร้างจริงด้วยวันนี้เรากินอะไรกันอ่ะเบิร์ตเรากินอะไรกัน
กินเป็นร้านอาหาร
อาหารเจอาหารเจ
อาหารจีนครับได้
อาหารจีนใช่ไหม
หมูมันเป็นโรค
โอ้ โอ้โหแต่ละอย่างนะครับ
เอออร่อยมาก
อ่ะ
อื
เดี๋ยวเราขอตัวไปกินกันก่อนนะครับ
ม น่าจะแซ่บ
นี่ขนมปังเจ้า
ขนมปังอ๋อไปซื้อมาแล้วนะครับ
อร่อยเด็ดเยาวราช
ตาอะไรครับตาลุงกับป้า
ใช่ ตาลุงกับป้าวันนี้มีหลายไส้เลย
เยาวราชแท้
จะแบ่งให้ตากล้องได้ทานกัน
โอ้ย เราได้ของฟรีมาแล้วครับ
ตากล้องเอานมไหม original
นี่ครับ ไส้แยมแสนอร่อย
ตากล้องเอานมไหม origi
อืม
ตากล้องเอารสอะไร
เอานี่ โหก็เยิ้มเลย
เอาไหม
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ
เอาตากล้องเอาไปกินชิ้นหนึ่ง
ปิดร้านปิดร้าน
ตอนนี้เราก็ได้กินอาหารอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับร้านนี้อย่าลืมมากันได้นะครับที่หน้า
หน้าตู้เอทีเอ็ม
กรุงศรี
นะครับถ้าไม่มีตู้ของปลอม
นะครับ
แล้วกินอะไรกันไปครับ
มีตังค์มาไหม ข้าวผัดปู ข้าวผัดปู มีกระเฉดกระเพาะปลา
เอาหรือว่าจานเปล่าที่เขาวางทิ้งไว้ของโต๊ะเก่า
แต่ตอน แต่ตอนนี้มันกลายร่างเป็นอาหารว่างไปแล้ว
โหกินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปตะลุยกันต่อครับไป
โอเคตะลุยลาตีป่ะ
เจ๊เจ๊กิน อ๋อ เดี๋ยวกินสมบูรณ์กินไอ้นี่ป่ะไอติมใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วดำป่ะ ติดสมบูรณ์
เอาเซเลบ
ว่า วันนี้เราพามากิน
เอาเซเลบ เอาใครเนี่ย
ใช่เหรอ
ตามหัวหน้าไกด์ครับ หัวหน้าไกด์ชื่อศิลาพร
มานั่งก่อน เม็ดแดงเม็ดแดงแดงเนี่ยเขาเรียกอะไรเกากี้
มาแล้วแปะก๊วยนมสด ตอนนี้เรามากินของขนมหวานล้างปากกัน
มีเกากี้รักบัว
อันนี้ เต้าเอ่อเต้าถึงเอาไหม
เต้าทึงเหรอเจ๊
รักบัวเอา
เต้าถึงเย็นเต้าถึงเย็น
เต้าเต้าทึงเต้าทึงเย็นเหรอเรียกว่าเรียกว่าเต้าย้วย
นี่มีรักบัวมี
เต้าเต้าเธอเย็น
มีรักบัวมีเกากี้ด้วยเกากี้
เออ เจ๊ว่ากินอะไร ว้าวสมหวัง
สมหวัง หวังค่ะ
สุดๆเลย
หวังนะ
อ้าวคุณเบิร์ต
อันนี้ รังนก
ลังนกเหรอ
ใช่
ทำไมมาเป็นหยองหยอยอ่ะ
ก็เหมือนแบรนด์อะนะ
อ๋อเขาเทขวดแบรนด์มา
แล้วเขาเทมาจาก
โอเค งานก็ทานได้
โอ้กุ้งหอมจังใครเผากุ้งอ่ะ
ไหนๆก็กินแบรนด์ละ ใคร
วันนี้นะครับ
หมดแล้ว
มาครับ
เราก็กินตบท้ายกันด้วยของหวานเรียบร้อยที่ร้านเอกขนมหวาน
หวาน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 
ใช่วันนี้ทุกคนก็กินกันหมด
กินอะไรกันไปบ้าง บอกไม่ถูก
มีทั้งรังนกมีทั้งเต้าทึง
บอกไม่ถูก
มีทั้งเฮ่งเจีย
เออตื่นโดยก่ายเออ
มีทั้งตือตัวไก่ และมี
อ่า อันนี้เมียเมียพระถังซัมจั๋งเออเพราะมันถังใบใหญ่
เต้าถึงเต้าถึงเต้าถึงนมสด
เออโอเคครับ อิ่มแล้วครับ